Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. I try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath.
สวัสดีครับ เรามาอยู่กันในรายการ City Gamer นะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่าติดฮอนนะครับ มันทีเดียวเลย เรามีเกมมาฝากนะครับ คือเกมแป๊บหนึ่งปรับใหม่ก่อน Happy New Year นะครับ เป็นเกมมีลิงก์มีคนส่งมาให้ ก็เลย ก็ตอนแรกก็ลองกดดู ต้องจิ้มลูกโป่ง มันก็ดัง Happy New Year Pop the ball ไม่รู้อะมันบอกให้จิ้มลูกโป่งอะ ก็เราก็จิ้มไป โอ้โห ต้อง มันเหมือน ตอนแรกผมงง บอกหมีตายหมีจะตายแล้วเนี่ย ซิกอะไรวะซิก นี่ three two พร้อมแล้วพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ พร้อม ระวัง go <laughs> นี่ครับ โอ้โห เกมที่มันทีเดียวเลยนะครับ มีรีเพย์นะครับ โอเคครับ Happy New Year นะครับ 2013 นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ประสบสิ่งใดให้ได้ผลดังที่ประสบนะครับ อยากได้อะไรขอให้ได้ ฝากกดไลค์บอก Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ Happy New Year
หัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย